พลอยจันทบุรีที่เราเห็นนี้ เป็นล็อกของพลอยบุษราคำที่เราวางเรียงรายนี้นะครับ วางเรียงรายให้ดูนี้ เป็นพลอยเป็นพลอยร่วงก็มีนะครับเป็นพลอยร่วงอยู่ในกล่องเรียกว่าพลอยร่วง เรายังไม่ได้จัดเขาเรียกว่าพลอยร่วงคือยังไม่ได้จัดเรียงนะครับ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับ พลอยแท้ต้องเจนาเชยเท่านั้นนะครับ พลอยแท้ต้องเจนาเชย แสงของ ความใสนะครับ ความใสของพลอย ก็ดูไกลๆก็สวยนะครับพลอยเนื้อแท้นี่ดูง่ายครับถ้าของปลอมมันจะจะใสสว่างสวยผิดปกตินะครับ